ไปดูเรื่องราวตัวเลขของข้อมูลผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด-19 นะคะรวมไปถึงสถิติข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลจากทางด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาค่ะที่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา โดยพบว่าจำนวนผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดสงขลาจากรายงานวันนี้นะคะมีผู้ป่วยที่ยืนยันสะสมทั้งสิ้น 34 รายค่ะวันนี้เป็น จำนวนตัวเลขนะคะที่ไม่มีรายงานผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ นอกจากนี้นะคะพบว่ามีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านทั้งสิ้นแล้ว 18 รายค่ะเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลขณะนี้ 16 รายกระจายอยู่ในอำเภอต่างๆของจังหวัดสงขลาค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขนะคะผู้ป่วยเข้าเกณฑ์เฝ้าระวังวันนี้ 383 รายค่ะซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 23 รายนอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขของการส่งตรวจนะคะของ ผู้ป่วยนะคะที่ไม่พบเชื้อ 327 รายเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานจำนวน 4 รายค่ะและก็ยังมีผล ของการรอตรวจนะคะในการส่งตรวจทั้งสิ้น 22 รายด้วยกันค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขของรายงานจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะในช่วงบ่ายที่ผ่านมานอกจากนี้ก็ยังมีตัวเลขนะคะที่กระจายไปพักรักษาตัวอยู่ในอำเภอต่างๆนะคะโดยพบว่ามีพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจะนะ 6 รายหาดใหญ่ 11 รายบางกล่ำ 2 รายเมืองสงขลา 1 รายค่ะคลองหอยโข่ง 1 รายระโนด 1 รายเทพา 3 รายสิงหานคร 4 รายและก็ในจำนวนนี้นะคะเป็นผู้ป่วยต่างจังหวัด 5 รายก็คือจังหวัดยะลา 2 รายนราธิวาส 2 รายนครศรีธรรมราช 1 รายด้วยกันค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้ทางด้านของสภากาชาดไทยนะคะฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะร่วมการบริจาคเลือดนะคะหลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะพบว่าปริมาณคลังเลือดนะคะที่เก็บสำรองร่อยหรอลงไปนะคะและก็ตอนนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาค่ะระบุว่าต้องการกรุ๊ปเลือดทุกกรุ๊ปเป็นการด่วนนะคะโดยพี่น้องประชาชนค่ะที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสามารถที่จะติดต่อขอบริจาคโลหิตได้ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 12 จังหวัดสงขลาค่ะหรือที่ศูนย์บริการโลหิตนะคะในโรงพยาบาลต่างๆทุกโรงพยาบาลค่ะหรือว่าที่จะเป็นที่ห้องรับบริจาคโลหิตณที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่ค่ะสอบถามรายละเอียดกันไปได้ที่ 074 240 220 1 061 980 5806 ในวันแล้วก็เวลาราชการค่ะ